วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการใช้สื่อรูปทรงหลายหน้าปกตินะคะ โดยสื่อของเราเนี่ยมีทั้งหมด ห้า รูปทรงก็คือ รูปทรงสี่หน้าปกติ ทรงลูกบาศก์ ทรงแปดหน้า ทรงสิบสองหน้า แล้วก็ทรงยี่สิบหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าปุ่มต่างๆเนี่ยใช้อย่างไรบ้าง มาเริ่มที่ทรงสี่หน้าปกติก่อนนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามปุ่ม ก็คือปุ่มค่าเริ่มต้น ปุ่มคลี่ และปุ่มหมุนนะคะ ปุ่มค่าเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับให้กลับมาอยู่ในสภาพนี้นะคะ เป็นรูปทรงที่อยู่ในสภาพนี้เหมือนเดิม ปุ่มคลี่ก็จะเป็นการคลี่ภาพออกแบบนี้ค่ะ เราก็จะเห็นภาพคลี่ของทรงสี่หน้าปกติค่ะ และถ้าเราอยากให้กลับไปเป็นรูปทรงเหมือนเดิม แล้วก็กดที่ค่าเริ่มต้นแบบนี้นะคะ ต่อไปปุ่มหมุนก็เอาไว้ดูหมุน สามารถหมุนดูด้านต่างๆได้ฟึบ ถ้าเราอยากหยุดดูตรงไหนแล้วก็สามารถกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อหยุดได้ค่ะ และถ้าอยากให้กลับไปเป็นรูปเดิมก็กดที่ค่าเริ่มต้นตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีวงกลมตรงนี้กับเส้นๆตรงนี้ใช่ไหมคะ วงกลมอันนี้เราจะใช้สำหรับการหมุนนะคะ โดยที่ x y เนี่ยจะเป็นการหมุนตามแกน x y อย่างนี้นะคะ กับอันนี้ตัว z จะเป็นปุ่มที่ใช้หมุนตามแกน z ดูด้านบนด้านล่างอย่างนี้นะคะ ถ้าอยากให้กลับไปอยู่ในรูปเดิมก็กดที่ค่าเริ่มต้นเหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วนเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นที่ใช้ปรับขนาดค่ะ ก็คือสามารถลดลดความยาวของเส้นเพื่อลดขนาดของรูปทรง แล้วก็เพิ่มความยาวของเส้นเพื่อเพิ่มขนาดของรูปทรงได้ แบบนี้นะคะ ส่วนจุดตรงนี้นะคะ เราเอาไว้ใช้เคลื่อนที่รูปทรงนะคะ เอาไว้เคลื่อนย้ายรูปทรงค่ะ ก็คือเราสามารถเคลื่อนย้ายรูปทรงได้ด้วยการกดที่จุดนี้แล้วก็ลากไปได้เลยอย่างนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูทรงลูกบาศก์กันนะคะ ทรงลูกบาศก์เนี่ยก็จะมีสามปุ่ม ก็คือปุ่มค่าเริ่มต้น ปุ่มคลี่ แล้วก็ปุ่มหมุน ปุ่มค่าเริ่มต้นก็จะได้รูปเดิมรูปนี้ ส่วนปุ่มคลี่นะคะ เราก็จะได้ภาพคลี่ของทรงลูกบาศก์นะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราอยากให้กลับไปเป็นทรงลูกบาศก์เหมือนเดิม แล้วก็กดที่ค่าเริ่มต้นตรงนี้ ถ้าเราอยากเปลี่ยน เราไม่อยากดูมุมนี้แล้วเราแบบอยากหมุนแล้วก็กดที่ปุ่มหมุนเหมือนเดิม ปึ๊บเราก็จะสามารถหมุนดูด้านต่างๆได้ แล้วก็กดหยุด ถ้าเราอยากดูด้านไหนนะคะ แล้วก็ตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ ก็ปรับ ดู ตามแกน Z ดูด้านบนด้านล่าง อันนี้ก็แกน X Y อันนี้ปรับขนาดเหมือนเดิมค่ะ ถ้าแบบอยากให้อยู่รูปเดิมก็กดค่าเริ่มต้นนี้ ต่อไปนะคะ ทรงแปดหน้าค่ะ ทรงแปดหน้าปกติเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ปุ่มนะคะ ก็คือปุ่มแรกเป็นปุ่มสำหรับคลี่ภาพนะคะ แล้วก็จะคลี่ภาพปึ๊บ แล้วก็จะได้ภาพคลี่ของทรงแปดหน้าปกติขึ้นมานะคะ แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มสำหรับ หุบภาพคลี่นะคะ ให้กลับไปเป็นทรง แปดหน้าปกติเหมือนเดิม แล้วก็เราก็ปุ่มค่าเริ่มต้นก็คือกลับมาอยู่ในรูปเดิม ปุ่มหมุนก็หมุนเหมือนเดิมค่ะ เพื่อดูด้านต่างๆของรูปทรงนะคะ แล้วก็หยุดหมุนโดยการคลิกที่ปุ่มเดิม อันนี้ก็ เป็น ตัวหมุนเหมือนเดิมก็คือหมุนตามแกน x y หมุนตามแกน z แล้วก็ปรับขนาดของรูปทรงเหมือนเดิมค่ะ พอเราอยากให้กลับไปอยู่ในรูปเดิมเงี้ยเราก็กดที่ค่าเริ่มต้น ก็จะถูกหมุนกลับไปที่เดิม ต่อไปเป็นรูปทรงสิบสองหน้านะคะ รูปทรงสิบสองหน้าปกติเนี่ยจะไม่สามารถคลี่ภาพได้ก็จะมีสามปุ่มก็คือปุ่มค่าเริ่มต้น ปุ่มมุมมองด้านบน แล้วก็ปุ่มหมุนนะคะ ปุ่มมุมมองด้านบนเนี่ยเราก็จะสามารถสังเกตเห็น ด้านบนของรูปทรงสิบสองหน้า ปกติว่ามีลักษณะอย่างไร แล้วก็อันนี้นะคะเป็น ปุ่มหมุนนะคะ อ่าเราเดี๋ยวเรากลับไปที่ รูปเริ่มต้น อาจจะอยาก หมุนดูด้านต่างๆของรูปทรงนะคะ แล้วก็กดหยุดหมุนได้เลยค่ะ ก็คือกดที่ปุ่มเดิม ก็จะหยุดหมุนนะคะ อันนี้ก็หมุนตามแกน x y กับแกน z เหมือนเดิม ปรับขนาดเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายจากจุดนี้ได้เหมือนเดิม ต่อไปนะคะ รูปทรงสุดท้ายก็คือรูปทรง ยี่สิบ หน้านะคะ รูปทรง ยี่สิบ หน้าปกติปกตินะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ปุ่มด้วยกันก็คือค่าเริ่มต้น แล้วก็มุมมองด้านบน มุมมองด้านข้าง แล้วก็ปุ่มหมุนนะคะ อันนี้ก็ไม่สามารถคลี่ภาพได้เหมือนกันค่ะ ก็ดูได้แค่มุมมองด้านต่างๆ อันนี้ถ้าอยากดูด้านบนก็กดปุ่มนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะด้านบนของทรง ยี่สิบ หน้านะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นด้านข้าง อันนี้เป็น แล้วก็ถ้าเราอยากให้กลับไปที่มุมมองเดิม แล้วก็กดที่ค่าเริ่มต้น อาจจะอยากดูภาพหมุนก็เหมือนเดิมค่ะ กดที่ปุ่มหมุน แล้วก็กดหยุดที่ปุ่มเดิมนะคะ อันนี้ก็สามารถดูหมุนตามแกน x y แกน z เหมือนเดิม อันนี้ก็ปรับขนาดให้มีขนาดใหญ่แล้วก็เล็กได้ กลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอสื่อรูปทรงหลายหน้าปกติเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ